กิน ข้าวคลุกกะปิไปค่ะ กินข้าวคลุกกะปิไปหนึ่งกล่อง สั่งมา แซ่บอยู่พี่น้อง ก็จะเฮ็ดแซ่บอยู่ ตอนแลงก็จะกินหมี่ไก่ฉีกค่ะ ตอนนี้ลูกชายหลับนะคะ ลูกชายนอนหลับไปเลย เมื่อกี้ไปส่งของมา ซื้อกล้วยทอดมาด้วย คือมันหิวมากค่ะทุกคน เพราะว่าปั๊มนมให้ลูกหิวมาก ลูกชายหมามี ลูกชายหมามีเอเอ เอเอ แดเนียล แดเนียลนอนนะครับ มามีกล่อมนะ กล่อมลูกนอนพี่น้อง กว่าจะกล่อมนอนได้ ติดนะ ลูกติดมามีแล้ว ติดมือให้อุ้ม ชอบให้อุ้มตลอดเลย ต้องการความอบอุ่นนะคะ เอเอ แดเนียลครับ มามีเฮีย มามีเฮีย ต้องการความอบอุ่นจากมามี เพิ่งป้อนนมอิ่มไป ตอนกลางคืนก็กินนมเก่ง วัน วันนี้ดีหน่อยอึไปแล้วรอบนึง <coughs> ปั๊มนมไงก็เลย ก็เลยหิวข้าว หิวเยอะมาก เดี๋ยวนี่ยังไม่อิ่มนะ กินข้าวคลุกกะปิไปยังไม่อิ่ม เดี๋ยวจะไปเอากล้วยทอดมากินอีก กล้วยทอดมากินก่อน ก็กล่อมลูกไปด้วยนะคะ กล่อมลูกไปด้วย กินกล้วยทอดไปด้วย กล้วยทอดไปด้วย ลูกชายเหมือนรู้เลยว่ามามีกลับมา ก็ร้องไห้ให้อุ้ม เหมือนเขารู้เลยว่ามามีกลับมาแล้ว กลับมาจากสิงห์ใหม่นะพี่น้อง ตาหันเนี่ยงอแงให้อุ้มเนาะลูกหลานเนาะ เนาะลูกหลานเนาะลูกหลานแม่เนาะ ลูกหลานแม่เนาะอืม ก็อยู่กับมามีนี่แหละ ข้างๆมามีนี่แหละ กล้วยทอดแซ่บๆหวานๆจ้ะ